นี่เป็นภาพปลาสังกวาดจำนวนมากที่ได้จากการดักตุ้ม ซึ่งเป็นการดักจับปลาแบบอาศัยภูมิปัญญาพื้นบ้านในอดีต ที่ได้สืบทอดและถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นภาพที่หาชมได้ยาก และการดักปลาสังกวาดจะดักได้เฉพาะครั้งเดียวเท่านั้น คือช่วงฤดูน้ำหลาก ซึ่งเป็นปลาเนื้ออ่อนที่เนื้ออร่อย แถมจำหน่ายได้ราคาดีอีกด้วยโดยนายบวรสาสิม ชาวบ้านขี้เหล็กตำบลขวาวใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำชี ได้พายเรือคู่ใจออกมาสำรวจและก็เก็บตุ้ม ภายหลังจากที่ได้ทำการดักตุ้มเพื่อล่อให้ปลาสังกวาดมาติดกับดัก โดยตุ้มที่นำมาดักเป็นอุปกรณ์ที่ตนเองนั้นจักสานขึ้นมาเอง โดยใช้ไม้ไผ่ทั้งหมด และก็มีขนาดที่ใหญ่สูงกว่า 3 เมตร ส่วนการใส่ตุ้มก็จะทำการเลือกสถานที่ที่คิดว่าปลาสังกวาดอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็จะมีหลักไม้ไผ่ที่มีความยาวมากกว่า 7 เมตร เสียบลงไปในน้ำเพื่อเป็นฐานที่มั่นคง ใช้สำหรับมัดตุ้มไม่ให้โดนกระแสน้ำพัดหนี ส่วนอาหารที่ใช้เป็นเหยื่อล่อก็คือหัวอาหารปลานิลแช่น้ำแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดเท่ากับกำปั้นใส่ไว้ด้านในของตุ้ม ใส่ดักทิ้งไว้ในตอนกลางคืน เมื่อปลาได้กินเหยื่อก็จะเข้าไปกินอาหารด้านใน โดยผ่านช่องที่อยู่ท้ายของตุ้มซึ่งเรียกว่างา เมื่อปลาเข้าไปแล้วก็จะออกมาไม่ได้ และตอนเช้าของทุกวันก็จะพายเรือเพื่อที่จะมาทำการเก็บตุ้ม และเทปลาใส่ลงไปในเรือสำหรับปลาส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือปลาสังกวาดซึ่งสามารถที่จะดักจับได้ไม่ต่ำกว่าครั้งละ 1-2 กิโลกรัม จากนั้นก็จะนำปลาที่ได้ไปแบ่งไว้รับประทานในครอบครัว ส่วนหนึ่งก็จะนำไปขายในราคากิโลกรัมละ 180 บาท สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ